ที่ใส่เย็น
ยาย ยาย ยาย
นี่เอาเอาขนมให้บ่เอาบ่เอาเดี๋ยวมัน
อืม
มันให้ขนมก็เลยใส่ยาไว้มันเฮ็ดข้าวซอยเป็นยา เฮ็ดข้าวซอยมันผู้ใดโอ้ของยายไก่ยายไก่เอามาฝากมาไว้ไปนั่งกินก็เลยไปซื้อ
กินเบิดแล้วแต่กล่อง
มันก็
คือว่าเดียวนี่กินเบิดทีละสองกล่อง
อืม
มันเยอะ ต้องซื้อกล่องหนึ่งสาม ร้อยร้อย มันออกลูกขวดนะ
เวลาตีละครั้งตีจะตีจะเก้าเทือแล้วตีละครั้ง ตีสามเทือบางเทือมันบ่บ่ด่าเลย
ข้างข้างฝา
ตีจะตีละครั้งตีสามคนมาฝาข้างล่าง
ทำไม ไม่ตาย ไม่ตีเลย
นั่ง
ตีตีตีคอยตีตี
ตีไปเรื่อยๆก็เอา ไม่ละไม่ละเอาใส่
อันนี้อันนี้
ตัวตัว
ด่า โอ้ยคือว่าอื่นบอกคือว่าเป็น
อย่านอนลง
เบิ่งไม่เนี่ยเมื่อ
ฮัลโหล อ่าได้ละ มื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเดือน พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันเสาร์ แรมสิบค่ำเดือนหกปีชวด นะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ ญาติโยมเมื่อวานนี้ก็ไปรับ นะสังฆทาน นี่ก็วิหารทานอยู่โศก ถ้าผู้ใดป่วย นะคนป่วยนี่ หลายคน หรือมีการแนะนำกันบางครั้งบางคราว ถ้าญาติพี่น้องของเฮาป่วยเฮาก็จะแนะนำแนะนำเพิ่น ให้เพิ่นภาวนาว่าพุทโธ นะธัมโมสังโฆหรือสัมมาอรหังก็แล้วแต่ให้ภาวนาว่าพุทโธพุทโธส่วนมาก แม่นอยู่โบราณอาจารย์ หรือโบราณสมัยก่อน ถ้าผู้ใดเข้าวัดเข้าว่าสิรู้จัก ว่าโบราณนี่ถ้าญาติพี่น้องเขาป่วย ในขณะที่ป่วย นอนให้เขาเจ้าก็จะนอนภาวนาว่าพุทโธพุทโธ
อันนี้อะไรอ่ะ
นะเพราะว่าหยังเพราะว่าต้อง ป้องกันให้จิตมันผ่องใส ให้จิตบ่เศร้าหมอง
ต้องยาย
เมื่อจิตบ่เศร้าหมองจิตผ่องใส บุคคลนั้นก็จะมีสุคติเป็นที่ไป <coughs> นะเขาเจ้าก็เลยให้ภาวนาพุทโธพุทโธไว้ ก็เห็นหลาย หลายคนหลายเฮียนอยู่แต่บางบางเฮือนบางบ้าน ก็บ่ได้เว้าถึงในส่วนนี้ ส่วนมากก็สิโซเลกันอย่างอื่น เว้ากันอย่างอื่น ห้อยให้ผู้ ป่วยนั่นมีจิตที่บ่เศร้าหมองห่วงใยในส่วนต่างๆนะ พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เพิ่นก็เลยตรัสว่าจิตเต จิตเตสังกริเถ ทุกขติปฏิกังขา แปลว่าจิต ที่เศร้าหมอง ย่อมมี ทุกขติเป็นที่ไป นั่นก็คือทุกขตินี่ประกอบไปด้วยนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้คือทุกขตินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอันนี้เขาเรียกว่า ทุกขติ ถ้าจิตเฮามันเศร้าหมอง นะเฮาตายในขณะที่จิตเฮามันเศร้าหมอง บุคคลนั้นย่อมมี ทุคติเป็นที่หวัง มีทุคติเป็นที่ไป นั่นก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะไปเป็น อ่า ตกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจ สัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งในการไป บัดนี้พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าจิตเตอสังกริเถ สุคติปฏิกังขา นั่นแปลว่า จิตบุคคล จิตถ้าบ่เศร้าหมองย่อมมีสุคติเป็นที่ไป จิตบ่เศร้าหมองย่อมมีสุคติเป็นที่ไป จิตบ่เศร้าหมองนะย่อมมีสุคติเป็นที่ไป สุคติ สุคตินี่ สุคติที่เป็นอยู่ในลักษณะของการเวียนว่ายตายเกิด หรืออยู่ในวัฏสงสาร นั่นก็คือเทวดา เอ่อ สวรรค์ พรหมโลก แต่สุคติที่บ่อยู่ในวัฏสงสาร นั่นก็คือนิพพาน บ่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นะ อันนี้สำหรับจิตคนที่ผ่องใส บัดนี้ในขณะที่ป่วยเราก็สิเห็นเนาะ หลายผู้หลายคน ญาติพี่น้องบางคน คนที่ป่วยบ่แม่นว่าเขาเจ้าสบายเด้ คนที่ป่วยจะได้รับทุกขเวทนาของร่างกายที่มัน อ่า แสดงออก นะ เฮ็ดให้ร่างกาย เฮ็ดให้เฮาจิตเฮามัน มันทุกข์ทรมาน อันใดที่ขึ้นชื่อว่าทน อันใดที่ขึ้นชื่อว่าทน ทนได้ยาก
บอลมาถึง
อันนั้นคือทุกข์ ถ้าอันใดขึ้นชื่อว่าทนน่ะ นั่นคือทุกข์ ถ้าให้อดทนนั่นคือทุกข์ อันใดทนได้ยาก อันใดที่เฮามันทนยากๆกับสภาวะนั้นๆ เขาเรียกว่าทุกข์ ฉะนั้นผู้ใดอดทนกับสภาวะนั้นๆ เขาเรียกว่าทุกข์ นะ ทนได้ยาก ทนบ่ได้กับสภาวะนั้นๆ เขาเรียกว่าทุกข์ อันนี้คือการร่างกายนี่มัน นะ มันเกิดบาดแผล มันเกิดอิหยังขึ้นมาแล้วเกิดปฏิกิริยาต่างๆ เฮ็ดให้บุคคลนั้นทนได้ยากกับสภาพร่างกายแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดให้ต้องร้องโอดโอยแน่ ขอความช่วยเหลือแน่ในส่วนต่างๆ เขา เขาเรียกว่าทุกข์ เกิดการรับทุกข์นะ รับทุกข์เสวยทุกข์ในตรงนั้น บางเที่ยสิไปภาวนาพุทโธมันภาวนาบ่ไหวดอก มันคาแต่ทุกข์อยู่ มันเจ็บ มันปวด มันทรมาน ก็มีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งง่ายๆ แต่ได้ผลดี นั่นก็คือการถวายสังฆทานวิหารทาน โดยให้ผู้ป่วยนะได้มีโอกาสในการถวายสังฆทานวิหารทาน
โอ้ยโอ้ย
นะ ก็นิมนต์พระ อาจจะเป็นนิมนต์พระจักรูปหนึ่ง เป็นตัวแทนของพระภิกษุภายในวัด
โอ้ย
เป็นตัวแทนของพระภิกษุภายในวัด
ไม่เฮ็ดดอก
นิมนต์ไปรูปหนึ่ง
เอากินให้หมด
ก็ส่วนมากก็นิมนต์เจ้าอาวาส ไปเป็นตัวแทนของพระภิกษุภายในวัด ไปรับสังฆทาน วิหารทาน จากผู้ป่วย หรืออาจจะนิมนต์หลายวัด แต่ละวัดก็ส่งตัวแทนไปแต่ละรูปแต่ละรูป วัดละรูปนะ ส่งตัวแทนไปวัดละรูป เพื่อรับสังฆทาน ตรงนั้นก็ได้ จังซี่นี่ ผู้ป่วยก็จะได้รับ จะได้ถวายสังฆทาน นะ ได้ถวายสังฆทาน จิตมันก็จะผูกกับสังฆทาน วันนี้ในการถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เราก็ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้จิตตัวเองผูกกับสังฆทานตรงนั้น จิตมันก็จะบ่เศร้าหมอง เมื่อจิตบ่เศร้าหมองก็ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป อย่างน้อยๆก็เกิดถึงสวรรค์ อย่างน้อยๆก็เกิดถึงสวรรค์ก็ยังไค นะ บางคนนี่ บ่มีโอกาสแม้แต่การภาวนา บ่มีโอกาสแม้แต่การถวายสังฆทานวิหารทาน จิตของคนนั้น จักสิผ่องใสหรืออาจจะเศร้าหมองก็บ่ฮู้ ก็ขึ้นอยู่กับบัดนี้ ขึ้นอยู่กับการฝึกมาก่อน
ที่เรื่องอะไร
ขึ้นอยู่กับการฝึกมาก่อน จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว เฮ็ดให้เฮาเป็นสุข ถ้าจิตบุคคลนั้นบ่ได้ฝึกมาด้วยดี บ่ได้ฝึกมาด้วยดี พอถึงสภาวะ จั่งซี้ มันก็จะเฮ็ดให้บุคคลนั้นได้เสวยทุกข์หลาย ทุกขเวทนาหลาย นะ ก็เลยให้จิตบางคนเศร้าหมองไปเลยในตอนนั้นก็มี เวลาถ้าเศร้าหมองก็ไปมี อ่า ถ้าตายตอนนั้นก็จะไปสู่ทุคติ ฉะนั้นอันนี้วิธีการอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้แนววิธีการปฏิบัติสำหรับผู้ที่ป่วย นะ ผู้ที่ป่วยเพื่อที่จะต้องการให้ข้าเจ้าผู้ป่วยนั้นได้รับความสุข ในครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการป้องกัน ให้จิตของเขา เป็นจิตที่ผ่องใสตลอด มีวิธีการอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือให้ข้าเจ้าภาวนาว่าพุทโธหาพระพุทธรูป นำมาให้เบิ่ง หรือบางคนก็อาจจะผูกแขน เป็นการดึงจิตดึงใจไว้นะ ผูกแขนดึงจิตดึงใจไว้ ให้ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ประการที่สอง นั่นก็คือการถวายสังฆทานวิหารทาน โดยการนิมนต์พระ ผู้เป็นตัวแทนของวัดนั้นวัดนี้ อาจจะสองวัดสามวัดหรือวัดเดียวก็ได้ ไปรับสังฆทานวิหารทาน นะ แล้วก็ให้พร พระเพิ่นก็จะผูกแขนไว้ ให้ระลึกนึกว่าเนี่ย นี่คือผลบุญเฮา แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันญาติโยมทั้งหลายก็พากันเอาไปประพฤติไปปฏิบัติ นะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ญาติพี่น้องเฮา แก่ตัวเฮาพร้อม ก็ขอโมทนาในกุศลและเจตนาของท่านทานบดีทุกๆท่าน ที่พากันได้มาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรได้อยู่ได้ฉันได้นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมตามอัตภาพแห่งตน และก็ขอโมทนาในการอุทิศกัลปนาผลให้กับวิญญาชนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วถึงความตายเพราะกายแตก และก็ขอโมทนาในการสรกิจการงานคณะสงฆ์ทุกๆอย่าง และก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีหลวงพ่อสมเด็จทศวรยานดอนแก้วเป็นต้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงที่สุด ตลอดถึงเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย มีท่านปู่พระอินทร์ท่านยาสีท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระโพธิ์ศพแม่พระคงคา ลูกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวงตลอดถึงท่านพระพรหมผู้เป็นใหญ่ดูแลโลกทุกๆพระองค์มีท่านท้าวมหาพรหมเป็นต้น ขอพวกท่านทั้งหลายจงโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญกุศล และก็ขอให้สวัสดิ์กิจการงานของญาติโยมทุกผู้ทุกคน ให้เป็นผู้มั่งคั่งในทรัพย์สมบัติ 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 ทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก โดยบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างอัศจรรย์รวดเร็วฉับพลัน ค้าดีขายดีโชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาลาภอย่าได้ขาดสาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณีโชติระโส ยะถา วิวันชันตุสัพพะโลโคเวนัสสตุมาภวันวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวัน เดสเนจังบุญธาปัจจายโนจันตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโส อันตรันโตสุขิโตเวรุนโห ทัสสะสเนอโลโคสุขิโตโหหิสหสัพ ติพิสาอันทรันทาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโโรคาสุขิตา หิสหสามเพหิยาติพิเตอัตตรันตาสุขิตาวิรุณหาพุนตสะ คาสุขิตาโหทัสหสามเพหิยาติเพ ภวตุสัมปมังคลังลาคันตุสัพ วตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัมปเทวตาสัพ นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง พระเทวตาสัพ ขานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต